สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่านะครับเอาละครับและสำหรับวันหยุดแบบนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garry's Mod กันอย่างเช่นเคยนะครับเอาละฮะแล้วสำหรับวันนี้นะครับเอ้ยอะไรครับรุ่นนะ แก๊งอะไรครับแก๊งเอเลี่ยนนะฮะมาทำอะไรกันในเกม Garry's Mod นี้เยอะแยะนะครับแม่นะเห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าล่าสุดนะครับเมื่อวานเนี่ยช่วงประมาณ 10 โมงนะครับ มีคนที่เขาทำ mod นะเกี่ยวกับตัวละครนะจากหนังเรื่องเอเลี่ยนเข้ามานะฮะโอ้โหนี่ฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับรู้สึกว่าเขาจะทำมา 12 แบบนะฮะแม่นะหนังเรื่องเอเลี่ยนนี้นะครับน้องๆรุ่นใหม่หลายคนนะครับอาจจะยังไม่เคยได้ดูนี่นะฮะลักษณะตัวละครเอเลี่ยนเนี่ยพวกนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรนะ Xenomorph นะอะไรประมาณนี้นะฮะ Xenomorph นะครับและก็พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายสายพันธุ์ด้วยนะฮะส่วนตัวพี่สบอยเองนะครับก็เคยดูแค่ภาค2ภาคนะเท่าที่จำได้นะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นหนังไซไฟสยองขวัญนะที่ค่อนข้างจะโด่งดังเหมือนกันนะฮะในสมัยก่อนนะครับอ่ะเอานะครับเกริ่นกันมาพอสมควรนะครับถ้างั้นวันนี้ไม่รอช้านะครับเราไปรีวิวเหล่าเอเลี่ยนพวกนี้พร้อมกันเลย นะครับมานะครับเริ่มจากที่ตัวแรกกันก่อนนะครับตัวแรกเนี่ยครับชื่อว่า Face Hugger นะครับโอ้โหนี่นะเห็นเป็นตัวอ่อนนะตัวเล็กๆแบบนี้นะครับโอ้แต่ถ้าใครเคยดูหนังนะครับจะรู้เลยนะครับว่าเวลาเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันไปเกาะที่หน้าใครนะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะมันจะทำการวางไข่เข้าไปในตัวของมนุษย์คนนั้นนะครับแล้วพอไข่ของเอเลี่ยนโตได้ที่เนี่ยเอเลี่ยนมันก็จะทะลุออกมาจากอกของมนุษย์คนนั้นนะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่าสยองขวัญกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในเกม Garry's Mod เนี่ยนะครับดูเหมือนทำมาก็ไม่ได้ทำมาไว้เพื่อต่อสู้กับ NPC ตัวอื่นนะครับเหมือนจะทำมาให้เราเอาไว้เล่นกับเอ้ยเดี๋ยวนะมองใกล้ๆเหมือนมันจะมีหน้าด้วยนะไหนลองซูมดูหน่อยครับ ใช่หน้ามันหรือเปล่านะไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นผิว texture ของมันเฉยๆนะครับ นี่นะเดี๋ยวลองให้มันเกาะหน้าดูหน่อยนะว่ามันจะสามารถเพาะไข่ในตัวพี่สมบอยได้หรือเปล่านะครับอ้าวมาเลยครับคุณ Facehugger ครับ จ้าเดี๋ยวอุ้ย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  อุ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวนะ หน้าจอมืดดำไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาสว่างนะครับนี่ฮะมันกำลังทำการเกาะหน้าอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ตัวละครพี่สบอยเนี่ยมันเป็นแมวเป็นหุ่นแบบนี้นะฮะเลยทำให้มันอาจจะดูบักๆหน่อยนะครับ เอ้ยและยังไงครับ เหมือน เอ้ยนี่ไง อ๋อมันจะทำการวางไข่นะครับแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองออกมาอีกนะครับซึ่งถ้าตามที่เรารู้กันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะเป็นตัวเอเลี่ยนเนี่ยโผล่มาจากอกนะฮะ อ่ะโอเคนะครับตัว facehugger ผ่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวละครที่เป็นตัวละครหลักๆจากเรื่องเอเลี่ยนกันบ้างนะครับอย่างพวกตัวเอเลี่ยนที่เราเรียกว่า Xenomorph พวกนี้นะฮะนี่นะมันมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายเวอร์ชั่นกันเลยทีเดียวนะครับอย่างตัวแรกนี่นะครับเขาเรียกว่า Xenomorph Boiler นะครับ Boiler นี่ที่แปลว่าเครื่องต้มนะหรือว่าแปลว่าเครื่องทำให้ร้อนอะไรสักอย่างนี่นะหรือว่าตัวนี้ มันไปโดนเอ้ย มันเป็นอะไรครับ มันหนาวหรือว่ามันร้อนครับ นี่นะอุณหภูมิในตัวมันน่าจะสูงมากนะฮะโอ้แล้วดูหลังมันนี่รู้สึกเหมือนจะมีเป็นไข่หรือเป็นความพุพองอะไรบางอย่างแม่นะตัวละครในเกมนี้เลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเลือดมีแค่160เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปสิงร่างดูหน่อยนะเขาบอกว่าถ้าคนเล่นเฮ้ย โอ้โหพอเข้าไปสิงร่างเลยครับเขาเรียกว่ามีมุมมอง แบบถ้าเป็นเราเป็นเอเลี่ยนเนี่ยเราจะเห็นภาพแสงสีเป็นแบบนี้นะโอเคเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราลองเสกคนมาหน่อยนะว่าคนจะทำอะไรเรา โอ้เดี๋ยวนะยิงเหรอยิงเหรอ เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือท่าการโจมตีของ Xenomorph Boiler นะครับ นะไหนทำอะไรได้บ้างคลิกขวาได้ไหมไม่ได้นะเฮ้ย แล้วมันกดโจมตีไปเลือดมันจะลดด้วยนะเห็นป่ะ นะเหมือนมันเป็นการ ปล่อยความร้อนที่มันสะสมอยู่ในร่างกายนะออกมาใส่พวก เหยื่อพวกมนุษย์นะฮะ เอาละครับ นี่ครับ การสะบัด ผิวหนังสารเคมีที่มีความร้อนสูงออกมา แต่แกนนี่บอกว่าอะไรของเธอจ๊ะนะตายเอง เอานะผ่านจาก Boiler ไปแล้วนะครับเราไปกันต่อที่ตัวที่ชื่อว่า Brute ครับนี่นะ Xenomorph Brute นะฮะ ลักษณะเหมือนจะเป็นเอเลี่ยนที่มันคานสี่ขาแบบนี้แล้วก็แผงที่หัวมันนะจะแผ่ออกมาแบบค่อนข้างจะเท่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็เทียบเลือดกันแล้วกับ Boiler เนี่ยเลือดเยอะกว่าประมาณ3เท่าได้นะครับสำหรับ Brute ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปสิงร่าง Brute ดูสิอ๋อนะก็ไม่มีอะไร อ๋อการโจมตีก็เป็นแบบนี้นะมีคลิกขวาเฮ้ยทำท่าขู่เหมือนจะออกตัวแบบนี้ อ๋อแล้วก็วิ่งโอ้โหตัวนี้วิ่งเร็วตัวนี้วิ่งเร็ว กัดเพื่อนไปเลยไหน ได้ไหม ไม่ได้นะเพื่อนกันนะ แน่นอนนะเราจะต้องส่งเหยื่อมาเทสอีกอย่างแน่นอนนะครับคุณย่าแกนนี่ครับเมื่อกี้ Boiler ทำอะไรคุณย่าแกนนี่ไม่ได้ครับ เอาแล้วบรูซครับพยายามจะวิ่งมา นะ โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วครับ เลือดหมดตัวแล้วครับ โอ้โหนี่เฮ้ยอะไรออกมาจากปากด้วย เดี๋ยว มันจะมีเอเลี่ยนตัวเล็กๆนี่ครับออกมาจากปากมันด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมก่อน นี่ใครเห็นบ้าง นะ นี่นะมันจะมีอีกปากหนึ่งนะยื่นออกมาโอ้โหปากซ้อนปากซ้อนปากนะ นี่นะอันนี้คือ signature ของเหล่าเอเลี่ยนพวกนี้เลยนะครับอ่ะต่อกันที่ตัวที่3นะครับกับตัวที่ชื่อว่า Xenomorph Drone นะครับว้าวตัวนี้ดูท่าทางจะมีความคล่องแคล่วนะนี่นะตัว Brute นี่คล่องแคล่วแล้วนะครับแต่ Xenomorph Drone นี่ดูจะไวกว่าเดี๋ยวลองส่งเหยื่อให้ ชื่ออะไรนะโดรนมาจัดการหน่อยนะเหยื่อก็รอบนี้เอาสเลนดีน่าบ้างนะเดี๋ยวคุณย่าแกนนี่เราจะ โอ้โดน โอ้โดน เฉาะหัวอยู่ โอ้โหนี่ครับ ความโหดเหี้ยมของเหล่า Xenomorph เอเลี่ยนพวกนี้นะครับ โอ้โหเนี่ยมันช่างโหดร้ายจริงๆเลยครับ อ่ะมากันต่อที่ตัวที่5กันแล้วนะครับกับตัวที่ชื่อว่า Jumper นะครับนี่นะตัวนี้เนี่ยเลือดเท่ากับBrute นะฮะแล้วก็ดูจะเคลื่อนไหวไม่ได้เร็วอะไรมากมายอ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะเราจะให้ Jumper นะมาทดสอบกับเหยื่อหน่อยนะครับเอาใครดีนะรอบนี้เอา ตัวละครจาก Half-Life กันบ้างนะฮะ Mister G-Man นะ G-Man ว่าไงนะครับ Jumper มาแล้วกระโดดมาแล้วกระโดดมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเอาหัวชนหัวชนแล้วทำการเฉาะเข้าไป นะ โอ้โหนี่ครับความโหดร้ายของโอ้นี่ครับ มีอะไรยื่นออกมาจากปากแบบที่เราเห็นเมื่อกี้นะ อ่ะไปซะแล้วนะ Jumper นะ เอานะจบจาก Jumper ไปนะครับมาเจอกับอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Lurker นะครับเฮ้ยโอ้ย Lurker นะ Lurker นี่ดูจะมีความเร็วนะครับนี่ขนาดแค่เดินนะยังเร็วขนาดนี้เลยนะรอบนี้เนี่ยส่งคุณวอลเลสบรีนนะคุณวอลเลสบรีนจะโดนหรือเปล่าอ่ะมองแล้วมองแล้วมองแล้ว โอ้เดี๋ยวนะ เรายังเห็นไม่ค่อยชัดนะส่งใครดี Refugee บ้างนะเฮ้ยมีปืนมีปืน <laughs> มีปืนจะไปสู้เอเลี่ยนนะ โอ้เดี๋ยวโดน Lurker ไปนะ อ่ะนะไปกันเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะครับตัวต่อมาเนี่ยนะ Xenomorph นางพญาหรือว่า Xenomorph Queen นะครับโอ้โหดีนะเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่า Xenomorph ทั่วไปนะครับ ดีนะแล้วมีเลือดเยอะนะตัวนี้เลือดประมาณ 7,600 นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับแล้วดูโครงสร้างดูลักษณะภายนอกมันนี่ดู ช่างน่าเกรงขามซะเหลือเกินนะสมกับการเป็นนางพญานะครับแล้วก็มี2แบบนะฮะพี่สมบอยก็ไม่รู้เขาทำมาทำไม2แบบเหมือนกันหรือว่า detail มันเป็นอะไรยังไงใครรู้ก็ช่วยอธิบายหน่อยนะครับนี่ฮะ Xenomorph Queen นางพญามี2แบบเลยเลือดเท่ากันเลยนะ อ้าวเลือดเริ่มเยอะแล้วนะเรา จะเอาเหยื่อที่เริ่มจะแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยนะฮะลองเป็นคอสตูมแมนหน่อยนะว่าแข็งแกร่งจริงหรือเปล่านะครับไป เอาแล้วครับเจอเฮ้ย อะไรครับนี่คอสตูมแมนครับ เจอ Lurker กระโดดใส่ก็ตายซะแล้วนะครับโอ้โหถ้างั้นคงจะแข็งแกร่งไม่พอครับ682ต้องมาลุยงานเอง อ้าวยังไงตายไหม ดูเหมือน damage จะเบานะอ๋อพี่สบอยปรับไว้นั่นเองนะครับอ้าวปรับ damage เข้าขั้นปกติยังไง682เจอกับทางด้านเอเลี่ยนนะจากต่างดาวงับหายไปหนึ่งครับนางพญาคนนี้ว่าไง โดนเหมือนกันนะไม่รอดนะ โอ้โหแล้วเหลือแต่ Lurker ที่ bug ไปแล้วนะครับ682ไปเคลียร์ map ให้หน่อยนะครับ โอ้โหเนี่ยต้องให้ถึงมือของ682นะฮะ เอานะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Xenomorph Runner นะครับอ่ะมันก็เริ่มจะคล้ายๆกันแล้วเดี๋ยวพี่สบอยจะไปเร็วเลยนะครับก็ดูน่าจะวิ่งเร็วหน่อยนะสำหรับ Xenomorph Runner นะแล้วก็ Xenomorph Soldier นะ นี่ Xenomorph ทหารแล้วก็ Xenomorph Spitter นะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีความน่าสนใจนะเขาว่า spit เนี่ยแปลว่าการพ่นการถุยออกมานะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะถุยอะไรออกมาจากปากของมันนะฮะเอาเอเลี่ยนจาก Half-Life บ้างดีกว่านะ นะ ดูซิเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงเอเลี่ยน Half-Life เขามีพลังนะเฮ้ย Spitter พ่นอะไรมาเนี่ย ทีเดียวตายเลยนะ อีกทีนึง โอ้นี่นะ มันมี damage การโจมตีระยะไกลนะครับ โอ้โหนะ อ่ะแล้วก็Spitter นี่มี2แบบนะไอแบบนี้ดูเหมือนจะเร็วหน่อยไอแบบแรกแบบคานนะแบบ2นี่ดูเหมือนจะเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ นะ อ่ะนะฮะและนั่นนะครับก็เป็นเอเลี่ยน Xenomorph นะทั้งหมด12แบบนะครับด้วยกันนะที่เข้ามาในเกม Garry's Mod ที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับในวันนี้นะฮะอ่ะวันนี้การรีวิวนะก็เรียกได้ว่าใช้เวลากันมาพอสมควรนะครับแต่ก่อนจะไปนะเดี๋ยวพี่สบอยหาคู่ต่อสู้ให้เขาทดสอบกันสักนิดหนึ่งนะเรียกได้ว่าจะได้ดูการต่อสู้กันเพื่อความสนุกกันอย่างเล็กน้อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเอาใครดีนะครับมาจากนอกโลกนะมาจากนอกจักรวาลแบบนี้นะครับต้องเจอกับนอกจักรวาลเหมือนกันอย่าง Classic Tripod นะครับ อ้าวครับ Classic Tripod พยายามเจอกับฝูงเอเลี่ยน Xenomorph และจับกินไปตัวหนึ่งด้วยที่เหลือก็ทำการยิงนะโอ้โห Classic Tripod บอกว่าจักรวาล Xenomorph เนี่ยมันช่างบอบบางซะเหลือเกินนะครับโอ้โหยังไงครับยิงปิ้ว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 นะเหลือนางพญาตัวสุดท้ายก็เดี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ อ่ะเอานะ Classic Tripod เนี่ยอาจจะโหดเกินไปนะครับและตัวมันก็ใหญ่ด้วยนะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นแอนิเมชันของพวกเอเลี่ยนพวกนี้นะครับถ้างั้นไซตามะดีกว่านะผู้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ต่อยใครก่อนนะครับเอาแล้วครับและทางไงครับ เหล่าเอเลี่ยน Xenomorph กระโจนมาก่อนเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหนะ เอาตายเลยนะ Runner นะตัวนี้นะโอ้โห นี่นะโอ้ Xenomorph เอ้ยไซตามะเราลงไปงอเลยนะ ตัวงอแม่นะไซตามะเนี่ยน่าจะไม่ทันการนะครับถ้างั้นเอาใครดีนะเดี๋ยวขอดูอีกหน่อยนะ เป็นพวกวายร้ายนะเป็นพวกเหล่าปีศาจแบบนี้ต้องส่งยอดมนุษย์มาปราบหน่อยซูเปอร์แมนจาก DC นะครับ มาแล้วเอ้ยนี่ ไปไกลไปไกลเหยียบซะ ซูเปอร์แมนนะข้ามเรื่องข้ามหนังกันมาเลยนะครับเหยียบให้หมดนะครับซูเปอร์แมนนะ เก่งสมชื่อซูเปอร์แมนจริงนะครับ อ้าวครับโอ้โห นี่นะครับโอ้นี่โอ้ดิฟมาเลยนะพี่ซูเปอร์แมนเรานะแหมนะก็เรียกได้ว่าความเก่งกาจซูเปอร์แมนเนี่ยก็ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับและสำหรับคลิปการรีวิวนะเหล่าตัวละครเอเลี่ยนแบบนี้นะครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่าหมดเวลาลงแล้วนะครับแบบก็ถือได้ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการรีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เนี่ยยอดวิวดีนะเดี๋ยวพี่สบอยเนี่ยจะแยกออกมาเป็นคลิปการต่อสู้ให้น้องๆได้ดูกันต่อในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับแม่นะยังไงก็อย่าลืมมาช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ เอาละครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยกันวันนี้พี่สมบอยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ